อืม happy
เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปซูเปอร์มาร์เก็ตที่ใกล้ๆบ้านเดินออกมาจากบ้าน ก็ไม่น่าถึง สิบห้า นาที คล้ายๆแบบโลตัสบิ๊กซีบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย แต่โดยปกติแล้วสั่งให้เขามาส่งจากอีกที่หนึ่งชื่อว่าเหอมา ซึ่งราคาจะถูกกว่ากันเยอะ พวกผักเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยก็จะถูก แต่ว่าช่วงเนี้ย พอคนเริ่มกักตุนอาหารอ่ะก็ขึ้นว่าแบบคนส่งไม่มีคนส่งแล้ว หรือไม่ก็ของหมด ซึ่งของหมดไวมาก คนจีน โดยส่วนใหญ่นะ ถ้าไม่ใช่แบบว่าสวทั้งหลายอะไรเงี้ย เขาก็จะใช้วิธีนี้กันหมด มันไม่ต้องไปแบกของ สั่งแล้วเขาก็เอามาส่ง จะชั้นหก ชั้นเจ็ด ชั้นแปด อะไรอย่างเงี้ย ก็คือไรเดอร์ก็ต้องหิ้วมาส่งให้เราเลย สงสารเนอะ จริงๆเดินออกมาตรงนี้จะเป็นห้าง แต่ว่าไม่ใช่ห้างใหญ่มากนะ ข้างล่างก็จะแบบมีร้านกาแฟ เนี่ยมีแมคโดนัลล์ มีแบบร้านอาหารบ้าง แต่ว่า ช่วงนี้ปิด ปิดหมดเลย ข้างล่างก็จะมีร้านกาแฟ แมนเนอร์ แล้วก็ร้านขนมปังตรงโน้นก็อร่อยนะ เราพาไปดู ข้างล่างก็จะจริงๆมันจะเป็นแบบร้านอาหาร แต่ตอนนี้ปิด ปิดแบบยาวๆไปเลยจ้า เงียบมาก ฮะ เนื่องจากคนเยอะมาก วันนี้เราต้องขอยอมแพ้ก่อน เพราะว่าคิวจ่ายตังค์ เยอะมาก แล้วก็ของหมดเยอะมาก เพราะเราจะมากันอีกที แล้วก็อาจจะมาเร็วหน่อย อาจจะมาช่วงเช้าอะไรอย่างเงี้ย มาดูว่าตอนเช้าคนจะเยอะหรือเปล่า วันนี้ ไม่ไหวจริงๆจ้า
我们家不需要买菜。 <laughs> 吸管子需要。
เดี๋ยวเราจะพาไป ซื้อขนมปัง นี้ก็คือเป็นร้านใกล้บ้านที่แบบรู้สึกว่าอร่อย อ๋ เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นแบบขนมปังแบบมีหมูหยองกับสาหร่ายเนาะ แล้วข้างในมันก็จะแบบเหมือนเป็นครีม จริงๆมันมีแบบ original ด้วย แต่ว่าเคยกินแล้วชอบแบบมีสาหร่ายมากกว่า ก็จะกรอบๆ จริงๆเขาก็มีขนมแบบอื่นอีกนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะกินแต่อันเนี้ยแหละ ปกติเราก็จะมาซื้อผักอะไรที่นี่นะ ไข่อะไรอย่างเงี้ยง่ายๆ ถ้าไม่ต้องสั่ง เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านมาก ก็เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆ อ๋อ เดินจากบ้านมาน่าจะไม่ถึงห้านาทีหรอก
哦，八一百，
อ๋อ
没东西了。
อ๋อ เขาบอกว่าไม่มีของไม่ต้องชิเตะ
都有呀，都有。
อ๋อ หมูก็ไม่มี อันนี้ตรงนี้ขายหมู ผักทั้งหลายก็คือหมดแม้แต่ของแช่ในตู้ หมดทุกอย่างเลยจ้า กลับมาบ้านแล้ว ก็ได้ชานมมา จริงๆ อืม อันนี้สั่งหวานน้อย ต่อไป นี่ขนมที่เราบอกมา มีช่วงหนึ่งกินแบบบ่อยมาก เกือบทุกวันอะ คือเป็นคนชอบกินหมูหยองมากๆแล้ว ชอบกินขนมปังหมูหยองมาก มากๆมากๆมากๆ เออ แต่ว่าที่นี่มันไม่ ไม่ค่อยเจอหมูหยองแบบที่ชอบกินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่นี่ <coughs> แล้วพอครั้งแรกที่กินไอ้ตัวนี้ก็คือแบบ ชอบความแบบ กรุบกรุบ นี่ หน้าตาเป็นแบบนี้ ใช่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห มือแล้วกันนะคะ นี่ล้างมือแล้ว หลังจากออกไปข้างนอกมา อาช ปังเนื้อคล้ายๆแบบเนื้อเค้กอะเอาไปคลุกกับหมูหยอง มีงาแล้วก็เป็นสาหร่าย Such a mess มาก มันไม่น่ากินแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ข้างในก็จะแบบมีไส้นะ ไก่ มีไส้ เห็นปะ เออ เป็นไส้ครีมครีมอ่ะ อืม อืม อารมณ์เหมือนครีมมายองเนสอะ อืมจริงอ่ะ มันก็เกือบจะเลี่ยนแล้วอ่ะ เพราะว่ามัน มันเป็นเนื้อเค้กที่ใส่เหมือนครีม
แต่มันมีตัวสาหร่าย <coughs> มาช่วยตัดเลี่ยน ไม่รู้นะ อันนี้ความคิดส่วนตัว ความเห็นส่วนตัว ความรู้สึกส่วนตัว
ไอตัวสาหร่ายอ่ะ มันเพิ่มความกรุบกรอบแล้วมีความแบบ หอมแบบสาหร่ายอ่ะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน อืม ไม่รู้บ้านเรามีหรือเปล่านะ อืม แต่ว่าเพิ่งมากินที่นี่ครั้งแรก ถ้าใครได้มาก็ลองกินดูนะ ยังไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร เดี๋ยวจะมาขึ้นไว้ตรงนี้นะจ๊ะ แต่ว่าซื้อเป็นของฝากนี่ไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันควรจะซื้อแล้วก็กินเลยภายในวันหรือสองวัน หลังจากนั้นอ่ะ ตัวสาหร่ายมันจะแบบไม่กรอบแล้ว
อะไรยม ยมไปแล้ว ยมคนเมืองรู้ใช่ไหมจ๊ะว่ามันแปลว่าอะไร
โอ้ก็มันจะไม่อร่อย ดีนะที่ชาไม่หวาน ไม่ควรกินกับน้ำหวาน เพราะจะทำให้รู้สึกว่ามันเลี่ยนไปอีก ขอจะเปิดอืม happy ฮัลโหล วันนี้มาเดินแถวย่านบ้านเก่านะ ก็คือมาลงตรงสถานีฉางชูลู่ เออ ก็ลงสายเจ็ดหรือว่าสายหนึ่ง แต่ว่าถ้าสายเจ็ดก็จะเดินใกล้กว่า แต่ก่อนอยู่ตรงนี้คือ happy มาก เพราะว่ามีร้านกาแฟเยอะมาก ร้านอาหารด้วยอะไรอย่างเงี้ย บรรยากาศก็ดี ที่เซี่ยงไฮ้เขากำลังจะปิดนะ กำลังจะปิดเมืองเพื่อเหมือน ปูพรมตรวจอะไรประมาณเนี้ย เออ Oh my god เรียกได้ว่าปิดทั้งเมืองเลยแหละ แต่ว่ามันจะแบ่งเป็นโซน เขาก็จะปิดโซนฝั่งผูตงส่วนของเราเนี่ยเราจะอยู่ฝั่งผูซี ซึ่งผูซีจะเริ่มปิดตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษาไป คาดว่าน่าจะปิดจนถึงวันเชงเม้ง ก็คือน่าจะประมาณวันที่ห้า วันนี้ก็เลยออกมาหาอะไรอร่อยๆกินก่อน ที่เราจะต้องกักตัวกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ哦，好的，谢谢。嗯。
โอ้ชิต เป็นหมูเหมือนแบบฉีกๆกับบาร์บีคิวเหมือนเป็นหมูบาร์บีคิวอ่ะ เบคอนก็ใช้ได้นะ จริงๆชอบแบบพวกอะโวคาโดหรือไม่ก็เบคอนอะไรอย่างงี้มากกว่าแต่ว่า อันนี้ลองให้เขาแนะนำดูอันนี้ก็คือ เละมากเลยนะ วันนี้เรากินโกโก้นะ เพราะว่า ตั้งแต่อยู่จีนมาหาโกโก้กินยากมาก ร้านนี้มี เป็นโกโก้แบบโกโก้จริงๆอะ มีน้องน้องถามว่า จะหาดูผู้ชายจีนหล่อๆได้ที่ไหน ที่ถนนอันฝูลู่ก็เป็น แหล่งรวมวัยรุ่นเหมือนกันนะ แต่วันนี้วันธรรมดาแล้วก็พรุ่งนี้เขาค่อนข้างจะ คุมเข้มแล้วก็ปิดไปหลายที่หมู่บ้านก็ถูกปิดบางที่ ฉะนั้นก็อาจจะไม่ค่อยมีคนจีนออกมาเดินเท่าไหร่วันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบฝรั่ง น้องหมามาเดิน โอ้คนเยอะมากจ้า เรามาหาซื้อเกี๊ยวนะ เกี๊ยวก็จะเป็นอะไรที่เก็บง่ายไม่แพง พรุ่งนี้ว่าจะไปดูที่ซูเปอร์เดิมที่วันเมื่อวานเราไปอะแต่เช้าเลย Good morning เดี๋ยววันนี้เราจะออกไปซื้อของสดกันบ้างแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเหลือให้เราซื้อหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่คือเจ็ดโมงนะ คนก็คือมา shopping แล้วจ้า น่ากลัวมาก นี่นะแครอทหน่อยนะแครอทเก็บไว้นานนะ ได้อกไก่มาสามชิ้น
เอาละ ให้มาช่าง
อืมใหญ่กว่าเมื่อกี้
อันนี้หกจุดเจ็ดห้าอันนี้สองกล่องถูกกว่า
โอ้หนักกว่าวันนั้นอีกอะ ไม่เหลือเลย วันนี้คือต่อแถวช่างนะ ไม่ได้ต่อแถวคิดเงิน ยาวมากแม่ ได้ของมาไม่เยอะนะ เพราะว่าไม่รู้จะซื้ออะไรจริงๆ นี่ไงกระเป๋าเขา
กด
จะเข้าหมู่บ้านก็ต้องมีบัตร เข้าด้วยนะ แต่ก็แล้วแต่บางทีก็ตรวจบ้างไม่ตรวจบ้าง ประตูหมู่บ้านเหมือนจะไม่ให้ออกอีกแล้วอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร เดี๋ยวให้ออก เดี๋ยวไม่ให้ออก ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน ก็จากที่ฟังคุณลุง คุณลุงบอกว่าห้าโมงถึงจะเปิดประตูนะคะ ตอนนี้ก็ กำลังจะห้าโมงแล้ว ประตูเปิดแล้ว วันนี้เรามากินชาบูทิ้งทวนก่อน lockeddown ห้างเงียบเหงามาก เงียบมากจริงๆ
คนจีนมัน มันทำไมมันกินซื้อผักกันจัง แต่แบบ คือ
ซื้อผักทุกวัน
มันเออเห็นมันซื้อเยอะมากอ่ะแล้วแบบ
เหมือนกันพรุ่งนี้ว่าจะไปดูหอมใหญ่เพราะว่ายังไม่ได้ซื้อเลยอะ แถวบ้านมีอยู่นะแต่อาจจะไม่ค่อยสวย ไปฝั่ง สถานีรถไฟเงียบมาก ปกติช่วงเวลาอย่างนี้คนยังพลุกพล่านอยู่เลยนะแต่วันนี้คือ ไม่มีคนเลย มีคนอยู่กระจุ่มกระจิ๋มมาก นิ่มใช่ นิ่มหมดแล้วเนี่ย วันนี้วันสุดท้ายแล้ว บางร้านก็ปิดตั้งแต่วันนี้เลย ไม่รู้ว่า ยังสามารถสั่งอาหารสั่งของมาส่งได้หรือเปล่า คือตอนนี้ยังไม่รู้รายละเอียดอะไรเลย ได้แล้ว กาแฟก่อนถูกกักตัว <laughs> แต่ละหมู่บ้านเขาก็จะ เหมือน มีชั้นวางของสำหรับส่งของเตรียมไว้แล้วอะนะ เดี๋ยวไปดูหน้าหมู่บ้านเรากันบ้าง อันนี้ของหมู่บ้านเราเองนะ ก็เริ่มมีชั้นมาวางละ น่าจะเตรียมพร้อมสำหรับพรุ่งนี้ วันนี้ก็เป็นวันที่ของมาส่งพอดีเลยเนาะ ก่อนที่จะปิดวันพรุ่งนี้ เราสั่งของกินไปบางอย่างของที่คิดว่าน่าจะเก็บได้นานเป็นของแห้ง พวกแป้ง พวก อ่าไส้กรอกอะไรที่พอจะ สั่งได้ เพราะว่าบางทีมันหาซื้อยาก เฮ้ย สั่งโทรศัพท์ใหม่มาเหรอ
เย้
What the มีคนซื้อโทรศัพท์ค่ะ เอานางใช้โน้ตเลยนะ โน้ตเก้า
โน้ตเก้าเก่าของเมีย
<laughs>
เก่าของเมียด้วย
โอ้
ย้ำ
ดูจับใจนะ ก็คือ อยู่ที่เนี่ยโน้ตค่อนข้างโอเคมาก เพราะว่ามันมีปากกาที่สามารถแบบ ใช้แปลได้เนาะก็เลยแบบใช้โน้ตก็จะสะดวกกว่า คราวนี้แหละของกินแน่นอน อ๋ออันนี้เป็นมะม่วงอบ มะม่วงอบแห้ง กับปลาหมึก มีภาษาไทยด้วยแหละ ปลาหมึกแบบฝอยๆ คือไปกินที่ร้านเหล้าแล้วก็ชอบชอบมาก เป็นกับแกล้ม เคยสั่งจากร้านนี้มาแล้วก็ โอเคนะ ได้เยอะอยู่แล้วก็ไม่แพงมาก ซื้อมาหมดทั้งหมดสี่ถุงจ้ะ อ๋อ อันนี้เป็นมาม่า อึ๊บ รสนี้อร่อยกับจาจังเมียน ไชเท้าเหลือง เอาไว้กินกับจาจังเมียน <laughs> อันนี้ใหญ่มาก แล้วก็หนักมาก อุ้ย เราซื้อแป้งเยอะขนาดนี้เลยเหรอ มีเนย มอสซาเรลล่าชีส เบคอน สั่งเบคอนไป สาม แล้วก็เป็น เป็นไส้กรอก ก็เป็นแป้ง ได้มาสามถุงเลยอะสงสัยกดผิด นี้คือตู้เย็นจะไม่มีที่เก็บแล้ว ตู้เก็บของก็ก็จะไม่มีที่เก็บแล้วเหมือนกัน อาจจะกินได้มากกว่าห้าวันอะ Stay safe.